เฮ้ย อะไรครับเนี่ยเธอเป็นใครอ่ะ
ไฮ
ปิดไม่สนิทว่ะ
อ่ะ
เออ
นี่ไงแค่ประตูยังไม่สนิทเลยแปลว่าเราไม่ได้สนิทกัน
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทดลองวันนี้ไม่ได้ทดลองขับนะแต่ว่ามาทดลองนั่ง
เออทดลองนั่งทดลองนั่ง
พวกคุณกล้าดียังไงอ่ะ
รถอะไรคะวันนี้ BMW Series
330 Li Msport
ตบมือสิครับ
ถ้าทุกคนไว้ใจโมย่าในการขับรถโมย่าก็ดีใจมากแล้วค่ะ
ไม่น่ารอดอะดูทรงแล้ว
โอเค
โอ้ย
ไง
ไอ้บ้าเอ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
คุณไม่ไว้ใจเซลล์โมย่าได้ยังไงโอ้โหรถเขาดีไม่ไหว
อันนี้คือถามจริงเรียกมาทำไมวันนี้นัดมาทำไม
วันนี้ชวนเพื่อนไปคาเฟ่ก็อยากจะลองดูไหมคาเฟ่เปิดใหม่กับรถคันใหม่
โอ้โห
ซึ่งไม่ใช่รถเรา
รถคันใหม่ด้วย
มันมีไฟมันมีแถบไฟข้างหลัง
รถคันใหม่ รุ่นใหม่
ambient light เหรอ
เออใช่เป็น
ใช่แล้ว
ambient light
อ๋อมี ambient light อย่างเงี้ย
ที่วางแก้วเยอะมากฮัลโหลเยอะไปไหนเนี่ยแก้วหนึ่งแก้วสองแก้วสาม
เหมือนที่เธอเคยบอกไงเผื่อชวนเพื่อนมาปาร์ตี้กันบนรถ
เออจริง
ปาร์ตี้อะไรคะคุณเรามันสายบุญ เขาจะไม่มาโปรโมทรถให้เหรอ
ไม่ก็ชวนมานั่งก็มานั่งเฉยๆกูก็จะนั่งแบบอย่างเงี้ยนั่งหน้าก็โง่
อืม
เฮ้ยคุณคันนี้เป็นซีรีส์3
ไป
Long Wheelbase คุณไม่ตื่นเต้นหรอ
มันต่างกันยังไงกับรุ่นทั่วไป
มันต่างกันยังไง
ซีรีส์3ทั่วไปก็คือจะเป็นซีดานแบบขนาดกระทัดรัดใช่ไหมอาจจะแบบเอ้ยรู้สึกว่าผู้ใหญ่นั่งอาจจะมีความ
อืม
firm หน่อยแต่รุ่นเนี้ยเขาจะเน้นว่าเป็นรถกึ่งวัยรุ่นก็ได้กึ่งแบบกำลังจะแบบเริ่มต้นการมีครอบครัวก็ได้มีเด็กมีผู้ใหญ่นั่งด้วยอย่างเงี้ยมันจะให้ความ smooth นุ่มขึ้น
แต่ที่เห็นชัดๆเลยเนี่ยคือคำถามแรกที่ถามไอ้นี่ซีรีส์3จริงเหรอ
ซีรีส์ 3
เพราะว่าเนี่ย legroom นะโอ้โห
เหลือไหม
โอ้โหกว้างนี่ไง
เอาเงี้ยเนี่ยอะเนี่ยนั่งอย่างนี้ได้อะนั่งไขว่ห้างได้แบบสบายสบายสวยๆเลยอะ
เท้าเหลือกว้าง
ข้างหลังกว้าง
คือ space ขาตรงเนี้ยคือเหลือเยอะมากนะเหลือๆเลยเนี่ย
ใช่มันกว้างมาก
มันเหลือแบบ เหลือเยอะมากเลยจริงๆตัวเนี้ยอยากรู้ว่าความยาวที่เขายาวเพิ่มมามันยาว
ดีจริง
อืมอืม
เพิ่มมาเท่าไหร่อะยาวกว่าเท่าไหร่
มันยาวกว่า11มิลหรือเซนวะ
11 110 มิล
ประมาณนั้นแหละ
110 มิล
จะพูดอย่างนั้นแหละ
110 มิล91 เซน
11 เซน
ยาวขึ้น11เซนแล้วไอที่ยาวขึ้นนี่มันช่วยเรื่องอะไรวะ
ยาวขึ้นอ่ะคือฐานล้อข้างหลังอ่ะเขาทำให้ยาวขึ้นเมื่อกี้เลยบอกว่า
อืม
legroom เหลือก็เพราะว่าตรงที่มันเป็น LI นี่แหละพอ legroom มันยาวขึ้นคนนั่งก็จะรู้สึกสบายขึ้นมีพื้นที่มากขึ้น
อ๋อใช่ใช่ใช่มันไม่ต้องนี่ไงเออ
อ๋อคือตรงเนี้ยนะ 11 เซนตรงเนี้ยนะ
ใช่ใช่
อ๋อเราได้เพิ่มมา11เซนเลยเหรอ
11 เซนก็เลยบอกว่าคันนี้จะเป็นแบบเฮ้ยขับคนเดียวของเยอะก็ได้หรือว่าจะเป็นรถแบบไปรับคุณพ่อคุณแม่เป็นรถครอบครัวเลยก็ได้
อืม
แล้วตัวถังรถมันยาวขึ้นไหม
ตัวข้างหน้าจริงๆทุกอย่างข้างหน้านั้นเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นการเพิ่มหลักๆเลยคือเพิ่มพื้นที่ผู้โดยสาร
อืม
ตรงเนี้ย
ด้านหลังแล้วเป็นซันรูฟที่เป็นแบบ panorama glass นะปกติซีรีส์3มาอย่างตัว E อย่างเงี้ยก็ได้ครึ่งเดียวนะแต่ว่าตัวเนี้ยให้เต็มทุกอย่างเลยไปบาน
อืม
อ๋อนี่ไง
แบบจนถึงด้านหลังเลยแล้วอยากให้เพื่อนรู้สึกเฮ้ยนั่งสบายแบบ feeling เป็นยังไงบ้าง
อุ้ยสบายจริง
เอาจริงรถอะสบาย
เออ
ติดอย่างเดียวเลย
ติดอะไรคะ
คนขับมึงจะด่า
เอาไว้มารู้ทันนะทำไงดีครับเนี่ย
เฮ้ย
ติดคนขับทันไหมคะ
แต่เงียบไหมรู้สึกว่ามันเงียบไหมรุ่นเนี้ย
เงียบ
เงียบ
ที่นั่งมาเนี่ยรู้ไหมว่ามันเครื่องยนต์อะไร
เบนซิน
เฮ้ยทำไมรู้อีกแล้วอะ
ใช่ป่ะเบนซินป่ะมันเงียบไหมว่ามันเงียบเดาก่อนว่าเป็นเบนซินเบนซินแน่นอน
ทำไมอ่ะเบนซินจะเงียบกว่าดีเซล
เบนซินจะเงียบกว่าดีเซลใช่
เบนซินเงียบกว่ารุ่นนี้เป็นเครื่องเบนซิน2,000
อืม
แต่ว่าแรงม้าตัวเนี้ยได้แรงม้าเพิ่มค่อนข้างแรงเลยอยู่ที่258ม้า
ถามจริง
อืม
จริง
เบนซิน4สูบนี่นะ258แรงม้า
อืม
ถั่วต้มค่ะเห็นปะแรงบิด400
โอ้แรงบิดอ่ะ 400เลยเหรอ
ใช่ทำไมอ่ะ
คือตกลงคันนี้เขาออกแบบมาให้นั่งสบายหรือออกแบบมาให้ performance
เฮ้ยเขาเป็นรถไบโพล่าให้ทั้งความแรง performance ดีแล้วก็นั่งนุ่มนั่งสบายด้วย
โอ้โ
อื
เห็นปะ
ห
มอ่ะงั้นก็ครบเลยดิ
ครบดิ
แต่ถึงเขาบอกว่าเป็นเบนซินแต่เขาลากรอบได้ยาวขึ้นนะการออกตัวเหมือนดีเซลใครบอกว่าโอ๊ยเบนซินต้องรอหน่อยอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ต้องรอจ้ะ
อืม
เพราะ
อยากไปไหนก็ไป
อันนี้แรงบิดเขามาตั้งแต่รอบต่ำเลยป่ะตั้งแต่ 1,500เลยป่ะ 1,500 รอบแรงบิดก็มาครบ400เลยอะ
ถั่วต้ม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมอืม
เบาเพื่อนเบาเพื่อนโอ้โอ้ยโอ้ยเลตตี้เฮ้ยเลตตี้นายขับดีๆหน่อยเลตตี้
เฮ้ย ตอนแรกเขาเชื่อถือนะตอนเนี้ยไม่น่าแล้วล่ะ
นั่งสบายมากเลยอะเพลิน
แต่เราชอบไอ้นี่เว้ยคือปกติอย่างซีรีส์3เคยไปนั่งของรุ่นพี่มานะ
อืม
แอร์เขาจะเป็น2โซนแยกหน้าซ้ายขวาใช่ปะอันเนี้ยมีโซนข้างหลังมาให้โซนเราไม่ต้องรอแบบเศษบุญจากข้างหน้า
ใช่
ใช้คำว่าเศษบุญ
คือเราสามารถปรับทุกอย่างได้เองจากตรงนี้หมดเลยเงี้ย
เออ อ่า
แต่ก็ดีนะคนนั่งกับคนขับจะได้ห่างๆกันหน่อย
เอาดีแล้วแหละรำคาญ
Social
รำคาญ
อะไร
distancing อ๋อไม่ใช่ชอบที่เขามีที่ชาร์จสองอันเนี้ย
บอก
ไม่ต้องแย่งกันเนาะ
สำหรับสองคนไม่ต้องแย่งกันได้
ไอ้ตรงเนี้ยระยะวางแขนอะรู้สึกว่ามันพอดีมากเลยอะ
เหรอ
แต่ว่าเขาออกแบบมาได้สบายกับไอ้ตัวเบาะเนี่ยเธอสังเกตป่ะที่เขาบุ๋มลงไปหน่อยนึงอะ
ของเรา อืม
มันรับตัวนะแล้วก็ความเอ็น
อ่าแล้วว่าเบาะหลังอ่ะเขาออกแบบมาให้สำหรับนั่งสบายแหละอันเนี้ยนั่งทางไกลหายห่วงเลย
โปร่งมากเลยอ่ะแต่ถามจริงร้อนปะ
ไม่
ไม่เนาะ
ไม่
ไม่ร้อน
ร้อนร้อนก็ทนร้อนก็ทนเอา
เพราะว่าแอร์เย็น
อืม
คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องอะไรทั้งนั้นคุณมีสิทธิ์ขับไปอย่างเดียว
ดิฉันขอโทษค่ะ
สมศรี
ขออนุญาต drift เว้ยตัวนี้ขับลื่นมากไม่เหนื่อยแล้วก็รู้สึกไม่ได้แรงจนเกินไปนะขับได้ขับได้ทั้งวันเลย
อืม
ลำโพงเสียงดีมากเอาจริงๆลำโพงของยี่ห้ออะไรอ่ะ
อ่ะ ฮะ
ฮามานมึง
ก็เดี๋ยวดิอะอะไรนะ
ลำโพงเสียงดีมากเลยลำโพงของยี่ห้ออะไรที่เขาให้มาเนี่ย
ลำโพงตัวท็อปตัวนี้ได้ Harman Kardon ค่ะ
โอ้ยสุดยอดออกสำเนียงหน่อย
ดูตกใจปลอมมากเลยอ่ะอยากฟังเพลงไหมคะชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
โอ้
โอ้ย
โอ้โห
เต็มหัว
โอ้กำลังเกลียดเพลงนี้เลยอะโมย่าไม่เอานะ
โอ้
เฮ้ย
โอ้ติดหูกูเลย
ย
โกโกวาที่หนูอยากใส่
โอ้
เห็นไหมคุณถึงได้รู้สึกว่าการขับรถคันนี้มันคือความสุขคุณ enjoy ได้ทุกเส้นทางเห็น
ย เออ
อุตส่าห์สลัดออกไปได้
ป่ะ
แวะร้านข้างหน้าด้วยอยากหาชุด
แบบ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้นะ
เออ
ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่
คะ แห่อ่ะ ขับไปเรื่อยๆเราจะขับไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะร้องเพลงนี้จบ
ว่าที่หนูอยาก ไม่น่าจะจบอ่ะเอาจริงๆไปยันเมืองจีนก็ไม่จบอ่ะ
อืม เฮ้ยคุณขับไปไหนก็ได้ว่าคันนี้มันประหยัดน้ำมันเฮ้ย
เอ้ยอัตราการกินน้ำมันเขาอยู่เท่าไหร่ครับ
ถ้าคันนี้จริงๆมันอยู่กับเท้าคนขับนะคะแต่ว่าด้วยเครื่อง200กว่าม้าเนี่ยมันก็ได้อยู่ประมาณแบบไม่น่าเกลียดเนาะประมาณ14โลลิตร
14เลยเหรอ
โอ้ก็
14
รถเกือบ 300 ม้าเนี่ยนะ 14โล
ประหยัดอยู่นะเออ
ใช่
ลิตรนะ
ใช่แล้ว
ไอตัวนี้เขามีสีภายนอกให้เลือกทั้งหมดกี่สีอ่ะ
ตอนนี้มีหลักๆรุ่นเนี้ยจะมี3สี จะมีสีขาว มีสีที่เปิดตัวอีก2สี จะเป็น Cashmere Silver จะ feel แบบ luxury หน่อยเป็นบรอนซ์ทอง
อ๋อแล้วอีกสีห หนึ่ง
อีกสีหนึ่งจะเป็น carbon black carbon black จะเป็นเหมือนน้ำเงินแต่ว่าเป็นสีดำประกายน้ำเงินเขาจะเหมือนสองสีในคันเดียวกันเพราะว่าอย่างถ้าสมมติเราจอดในที่มืดมากๆอ่ะมันจะเป็นสีดำจ๋าไปเลยแต่ถ้าเราเจอแสงสว่างจะจัด
Carbon Black แต่ถ้าจอดที่สว่างปุ๊บ เป็นสีขาว
ทุยประกายน้ำเงินค่ะ
อ๋อจอดเป็นประกายน้ำเงิน
คุณตั้งใจฟังสิคะสิ่งที่ดิฉันสื่อสารอะ
<laughs> ขอโทษครับครูเพนสี
คุณต้องตั้งใจฟัง
ขอโทษครับขอโทษครับคุณครูเพนส
อืม ขอบคุณ
ีขอเหตุผลที่จะต้องซื้อ 330Li หน่อยดิทำไมถึงต้องซื้อคันนี้
อ๋อพอดีมีรถส่งมอบ
เออตรงดีอ่ะ
ตรงมากเวอร์นี่คือที่โทรมาเนี่ยอย่างแรกเลยนะรีวิวไหม
เป็นคนตรงอ่ะ คือ
มีรถส่งมอบ
รีวิวดูไหม
โอ้
มันมีรถพร้อมส่งใครอยากได้
เอาจริงเราต้องแยกแยะนะระหว่างการเป็นคนตรงกับเป็นคนไม่มีมารยาทต้องแยกนิดนึงนะ
อ๋อ เฮ้ย
มันมีเส้นบางๆกั้นกันอยู่นิดนึง
ถือว่าเพื่อนชื่นชม
ไม่แต่ว่าข้อดีคืออะไรถ้าเราดูรีวิวคันนี้แล้วเราชอบเรามาทดลองขับอยากได้ปุ๊บได้ทันทีรถ
โห
BM ส่วนใหญ่รอนานนะจ๊ะหลายเดือนนะไม่ได้รอแค่แป๊บเดียว
ช่วงนี้ต้องรอหน่อยแต่ว่ารุ่นเนี้ยจริงๆที่เขามาทำตลาดเลยเพราะว่ามันเป็นเหมือนสำหรับตอบโจทย์คนที่อยากได้รถ2รุ่นแต่ตัดสินใจไม่ได้แล้วก็มีงบจำกัดเพราะตัวเนี้ยมันคือซีรีส์3หรือบางคนจะบอกว่ามันคือในร่างซีรีส์5ก็ได้ออปชั่นครบชุดแต่ง
อืม อืม
M Sport เครื่องแรงนั่งสบายในราคาไม่เกิน3ล้านซึ่งยังไม่รวมส่วนลดอีกนะคะอันเนี้ยเห็นไหม
จริง ราคาเริ่มต้นนี่เท่าไหร่คะ
2899 ค่ะ
อืม
ใช
2899 แต่ตัวนี้คือเขามีเป็นตัวเดียวเลยใช่ปะเป็น
่
option เดียวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็น M Sport ไม่มีตัวรองแล้ว
2899
มีพร้อมส่งสีอะไรบ้างคะ
ตัวนี้ ถ้าตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะมีรถมาเพิ่มค่ะได้ทุกสีเลยแต่ว่าเราผิดเลน
แดงขาวน้ำเงินเขียวเหลือง
ถูก
แสดมีไหมมีสีแสดไหม
แสดตอนนี้แสดเพราะว่ามาแซงเขาขออนุญาตค่ะ
แป๊บนึงตอนนี้แสดเลยกล้องตกครับ
พี่กุมารเราขอโทษ
ไม่ใช่ ไอ้บ้าเอ้ย
เลี้ยงกุมาร
ซื้อรถวันนี้แถมกุมารในวันหน้า
เดี๋ยวต้องให้หมอปลามาดูแล
อยากลงจากรถแล้วว่ะ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ถ้าใครยังอยากให้เซลล์ทำคลิปให้อยู่รบกวนมาจองรถด้วยค่ะเจ้านายจะ
เออ
อย่า
เจ้านายจะกินหัวแล้วใช่ไหม
ดูเพื่อความบันเทิงอย่างเดียวถึงแม้มันจะไม่มีสาระก็ตาม